หลังมีการเปิดเผยข้อมูลว่ามีรายชื่อคนไทย สิบหก คนเกี่ยวข้องกับรายงานในปานามาเปเปอร์ ล่าสุดปปช.ประสานข้อมูลร่วมกับปปง.นะคะ เพื่อตรวจสอบว่ารายชื่อดังกล่าวนั้นมีอดีตนักการเมืองจงใจปกปิดบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินหรือไม่ค่ะ พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เปิดเผยถึงกรณีสำนักงานคณะกรรมการปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เปิดเผยข้อมูลปานามาเปเปอร์โดยระบุว่ามีรายชื่อคนไทยเกี่ยวข้อง สิบหก คน และในจำนวนนี้มีอดีตนักการเมืองรวมอยู่ด้วย โดยขณะนี้ปปช.ได้ให้นายสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการปปช.ประสานเรื่องข้อมูลกับปปง.เพื่อพิจารณาความชัดเจนของข้อมูลดังกล่าว โดยตามขั้นตอนปปง.จะต้องส่งข้อมูลมายังปปช.และจะต้องตรวจสอบว่ามีรายชื่อนักการเมืองคนใดที่มีหน้าที่ยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินหนี้สินต่อปปช.ตามกฎหมายของปปช.หรือไม่ รวมทั้งจะต้องตรวจสอบด้วยว่ามีการฝากเงินตามที่เป็นข่าวจริงหรือไม่ ยื่นเรื่องเงินฝากในธนาคารในต่างประเทศหรือไม่ หรือยื่นเป็นเงินลงทุนในลักษณะใด เบื้องต้นหากพบว่าบุคคลที่มีรายชื่อไม่ได้แจ้งไว้ในรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ก็จะดำเนินการไต่สวนให้ชัดเจน เพื่อชี้ว่าเข้าข่ายจงใจไม่ยื่นหรือไม่ โดยขณะนี้ต้องรอให้ปปง.ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ละเอียดว่าผู้มีรายชื่อได้ฝากเงินในธนาคาร หรือในสถาบันการเงินในต่างประเทศจริงหรือไม่อย่างไร ด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้ปปง.กำลังดำเนินการตรวจสอบในทางลับรวมทั้งประสานขอข้อมูลไปยังต่างประเทศ เบื้องต้นก็ยืนยันว่ารายชื่อคนไทย ยังไม่มีความผิดนะคะ เนื่องจากจะต้องตรวจสอบว่าเป็นการลงทุนหรือเงินฝากปกติหรือไม่ และเป็นเงินที่มาจากการฟอกเงินหรือไม่ค่ะ